สวัสดีครับ เครื่องพ่นยา เจ็ดหกเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่แกะกล่องแต่ค้างร้านนะครับ อ่า พวกนี้จะทำการจัดส่งนะครับ วันนี้นะครับ ลูกค้าโอนก่อน ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ชุดนี้ถือว่าคุ้มเลยนะครับ เป็นของใหม่แกะกล่อง แต่ค้างร้านไว้นานนะครับ เดี๋ยวทางเราจะ เช็คให้ทุกตัวเลยนะครับ ติดทุกตัว ในการขนส่งผมจะเอาน้ำมันเบนซินออกทั้งหมดเลยนะครับ เครื่อง ทุกตัวจะเป็นลานเบาทั้งหมดเลยนะครับ สตาร์ทง่ายนะครับ เดี๋ยวจะลองแต่ละตัวนะครับ เอาลองสตาร์ทดู สตาร์ทติดง่ายนะครับ ดึงโช้คหน่อย ดึงคันเร่งหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่งนะ เรามาสตาร์ทตัวนี้ สตาร์ทติดทุกตัวนะครับ ดึงคันเร่ง ทุกตัวจะลองน้ำทั้งหมดเลยนะครับ เอาลองสตาร์ทตัวนี้อีกที เดี๋ยวนะ ปิด จะติดทุกตัวเลยนะครับ เอาลองตั้งคาบูตัวนี้อีกทีหนึ่ง ไล่ปิดสวิตช์หมดเลย สตาร์ทติดทุกตัวนะครับ ตั้งรอบสูงหน่อย ไม่ได้ใช้ครับเครื่องใหม่แกะกล่องเลยนะฮะ จะทำการจัดส่ง ลูกค้าโอนก่อนทั้งหมดเลยนะฮะ คุณวันลบนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ คุณอนุชา จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ คุณวชิระ จังหวัดแพร่ คุณสุรพล ขวัญยืน จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แต่ละตัวจะทำการจัดส่ง ปิดเลย ปิดสวิตช์แล้วสตาร์ทอีกที ตัวนี้จะแถมชุดทั้งหมดเลยนะครับ จะพวกกระป๋องผสม นะฮะ สายสะพายด้ามพ่นนะครับ ทุกตัวจะแถมแบบนี้ทั้งหมด เอาลองสตาร์ทตัวนี้ ปิดตัวนั้นเลย เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาสีเขียว นะครับ แต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะฮะ อ่าเราลองตัวนี้ปิดสวิตช์ตัวตัวนี้ก่อน ปิดก่อน ลองสตาร์ทตัวนี้อีกที เดี๋ยวผมจะ เอาทิ้งไว้เย็นๆแล้วลองสตาร์ทอีกทีหนึ่งนะครับ ผมเช็คให้เรียบร้อยนะครับ สตาร์ทติดทุกตัวนะครับ บางตัวนะครับที่มันติดยากเมื่อกี้นะครับ สังเกตดูผมใส่น้ำมันไปนิดเดียวนะฮะ ใส่น้ำมันมันดูดไม่ถึงนะครับ เพื่อทดสอบแค่นั้นเองนะครับ น้ำมันผสมมอเตอร์ลูปอ่าอย่างตัวนี้นะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ สติกเกอร์หลุดนะครับ นะ เพราะปกติมันจะติดสติกเกอร์มา แต่ตัวนี้ไม่ได้ติดนะครับ จะแถมเหมือนกันทุกตัวเลยครับ กระป๋องผสม ด้ามพ่นนะครับ ตามนี้นะครับ สี่ตัว นะครับ สวัสดีครับ